สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะครับอยู่กับผม kimojung นะ วันนี้กับบรรยากาศกิลวอร์อีกแล้วนะฮะแมตช์นี้โคตรสูสีฮะบอกเลย ห้ามกระพริบตานะฮะตอนนี้แมตช์ที่สิบสองนะเช็ค skill ก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ แต้มตอนนี้นะฮะห้าสิบห้าต่อหกสิบนะครับดูแล้วเป็นรองนะแต่ว่าเขาเหลือการตีแค่สองครั้งนะฮะส่วนกิลผมเหลือคุณโอ๊ตกับผมซึ่ง ในกิลก็จัดว่าค่อนข้างชัวร์นะฮะ เราตีได้มากกว่าอีกสองทีนะฮะโดยตามอยู่ห้าแต้มนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมกับคุณโอ๊ตเก็บได้รวมกันสักแปดเหรียญนะครับก็จะเป็นหกสิบสามจะบีบให้เขาต้องเก็บ สามถึงสี่ เหรียญนะซึ่งมันไม่ง่ายมากนะฮะ เพราะหลังๆดูจากคะแนนเนี่ยก็คือเขาจะเริ่มเจาะไม่เข้าแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ผมได้รับภารกิจนะฮะคลิปอาจจะตัดต่อนิดนึงนะฮะ อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องซะทีเดียวนะฮะภารกิจผมคือให้ตีบ้านสิบแปดก่อนนะครับ โอเคฮะเพราะว่ามันจะเหลือสี่บ้านที่เราเล็งนะฮะแล้วก็มาลุ้น กับคุณโอ๊ตนะฮะแบ่งกันคนละสองบ้านนะฮะ โดยผมจะต้องตีก่อนนะฮะก็ดูว่าผมมีตัวเร่ง turn สองตัวก็คือเอสกับแทโอนะฮะ ซึ่งบ้านนี้อาจจะ เรียกว่าไม่เสียเปรียบมากนะอาจจะได้เปรียบนิดๆนะ buff เป็นเลือดนะกับป้องกันนะโอเคฮะไปลุยกันครับไม่เสียเวลานะเพราะว่ามันสี่ทุ่มครึ่งแล้วโอเค ไป ตื่นเต้นทุกแมตช์นะฮะสองแมตช์หลัง ตามจนนึกว่าไม่ทันแต่ก็ตามจนเกือบจะทันแล้วต้องต้องทำให้ได้อะ สีดำเปิดครับ ยังไม่ได้อะไรครับ ยูชีนโหท่าล่างครับนึกว่าท่าบน ทะลุบัฟไปครับนาจายไม่ตายครับ แต่ยูชินตายไปแล้วครับ สไปแช่มาครับ ก็ยังได้ลุ้นอยู่นะ หมิงมาฮะอย่ามัดกี่พลังพอโหแม่งมัดกี่พลังฮะ เปอร์เซ็นต์ชนะสูงกว่าแพ้นะรอแทโอตายก่อนนะ โอ้กีพลังล่วงเลยฮะโดนเร่ง turn ครับแทโอเกิดมาฟาดครับ น่าจะทันเวลาฮะน่าจะสอง แทโอเร่ง turn ครับ คือน้ำแข็งแตกผมก็ยังมีตัวเกิดนะน่าจะทันเจ็ดนาทีนะฮะ โอเคฮะ ก็ mission แรก complete ไปนะ ก็เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ โอเคมาต่อกันนะ ตอนนี้สถานการณ์เราตามหนึ่งแต้มนะฮะ เขาตีครบเรียบร้อยแล้วนะ ก็แพ้รวดสองทีนะฮะ โดยคุณโอ๊ตเก็บได้สองนะ ผมได้สองนะฮะ เหลือผมกับคุณโอ๊ตอีกคนละทีนะ เดี๋ยวผมจะไปตีบ้านแปดนะฮะ ขอเช็ค skill ก่อนนะ ซึ่งถ้าผมเก็บได้สองแต้มคือจบนะฮะ พลิกกลับมาชนะเฉยนะฮะ แต่ถ้าผมพลาดก็เดี๋ยวตัดสินใจอีกทีได้โอ๊ตเก็บหนึ่งเหรียญเอาเสมอหรือว่าวัดไปเลย แต่คิดว่าคงจะวัดนะฮะ ก็มีโอกาสอีกคนละทีนะฮะ ก็โหวตกันมาในคิวละเบอร์แปดผมน่าจะได้เปรียบ เพราะผมมีเร่ง turn สองตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ลุย กันมาสามทีแล้วนะ น่ากลัวตรงเนี้ย แต่มั่นใจลึกๆนะ ว่าได้สองหรือสาม จะปิดเกมได้นะครับ มาลุ้นกันครับ โคตรเสียว ปาดแม่งทุกรอบ โอเค ยิงเข้าสไปนะแทโอมาฮะ ทะลุบัฟสามตัวฮะ เบาๆฮะ โอ้โห ยังไม่ร่วง อืมเนี่ยแหละ เสียวท่านี้แหละ โอ้โห เอสล่วงฮะ ทะลุบัฟสามเป้าฮะ สามตัวหน้าหรือเปล่า โอเคฮะ เหลือแนวหลังฮะ
This is gonna be exciting.
แทโอปิดฉากฮะ ยังฮะ เหลือหนึ่งก่อนนะฮะ เหลือหนึ่งเปล่าวะโหไม่หนึ่งด้วยอ่ะหนึ่งแล้ว โอเค จบ
Witness my power.
ดีใจวะ <laughs> อันนี้คุยกับกิวด้วยนะฮะ มันก็เลยช้านิดนึงนะ ก็เลยแบบดีเลย์นิดนึง โอเค นะฮะ ก็ปิดฉากวอลได้สวยงามฮะ แมตช์นี้แมตช์ที่สิบสองแล้วนะฮะ เอาตัวรอดจากความตายมาได้นะฮะ ตอนแรกนี่ตามเจ็ดเหรียญนะ แล้วเขาตีเยอะกว่า เขาตีน้อยกว่าทีหนึ่งสองทีด้วย คิดว่าไม่ทันแล้ว แต่ดูดิครับ โอ้โหหนึ่งสองสามไล่มาเลยนะ สี่ห้าหก หกดาบสุดท้ายซัดไปสิบเอ็ดเหรียญนะฮะ ไม่พลาดเลยนะครับแม้แต่ที่คลังเขาเนี่ย กี่ดาบวะเนี่ย นับก่อนนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบดาบสุดท้ายเขาได้แค่สามฮะ ก็เลยพลิกมาชนะด้วยประการชนี้ก็จะจบประมาณหกสิบเอ็ดถึงหกสิบสี่นะแล้วแต่คุณโอ๊ตรอบสุดท้ายนะฮะแต่ขาดเรียบร้อยแล้วเหลือสิบแปดนาทีนะฮะ ก็เป็นกำลังใจต่อให้กันละกันละกันนะฮะแมตช์หน้านะฮะก็ขึ้นไปอันดับสูงกว่านี้แน่นอนนะฮะเจอแข็งแน่นอน สนุกครับสนุกซีซั่นนี้นะพอมันมี wristband นี่มันทำให้สูสีขึ้นนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ถูกใจกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ